ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดกันต่อเลยถึงลักษณะอาการลักษณะนิสัยของจิตใจของคนที่ เทียบกับไพ่เฮลิเฟนต์นะคะ หมายเลข5สังเกตว่าจะเป็นจิตใจที่สงบ ร่มเย็น รู้สึกตัวทุกขณะจิต ไม่มีอาการหวั่นไหว คล้อยตามกับความคิดและอารมณ์นะคะ จิตใจมีความสงบเป็นเครื่องอยู่ นะคะ หนักแน่นด้วยนะคะ ไม่คล้อยตามกิเลสตัณหาต่างๆที่มายั่วยุ ชอบสวดมนต์ นั่งสมาธิ มีปัญญาอยู่เหนือปัญหา ใฝ่หาความรู้ทางด้านจิตวิญญาณ หรือเข้าหาหลักธรรมคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ รู้ทางออกของความทุกข์ รู้เท่าทันอารมณ์ กระแสทางด้านจิตใจสะอาดบริสุทธิ์ หน้าตาผิวพรรณบุคลิกนิ่งสงบ สำรวม อ่อนโยน ส่งผลให้คนที่อยู่ใกล้สบายกายสบายใจ น่าเคารพนับถือศรัทธานะคะ เนื่องจากสร้างเหตุปัจจัยสั่งสมมานานหลายภพชาติ ชาตินี้อาจได้บรรลุธรรมอย่างน้อยขั้นต่ำพระโสดาบันค่ะ ยึดหลักคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ถอดถอนกิเลส เข้าถึงหลักธรรมที่แท้จริง ถอนภพ ถอนชาติ ถอนอวิชชาให้เร็วขึ้นตามกำลังอินทรีย์นะคะ ลองศึกษาบทปฏิจจสมุปบาทดูนะคะ แล้วจะเข้าหลักธรรมขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าที่แท้จริงค่ะ ค่ะ คลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ